เราก็เป็นเจ้าของประเทศคนหนึ่ง เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สงครามแร่หายากขณะนี้สหรัฐเสียเปรียบประเทศจีนหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เซ็น MOU และก็กรอบความร่วมมือเรื่องแร่หายากไปกับ4ประเทศครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะเป็นขยะมันก็ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีกับสิ่งแวดล้อมไว้ในประเทศไทย
มีอะไรซ่อนเงื่อนที่ไม่ยอมบอกประชาชนก่อนหรือเปล่า
อืม
พยายามนำใจคิดสองด้านตลอดเวลา
อืม
ซึ่งประเดี๋ยววันนี้คุณจะเชิญอาจารย์
ค่ะ ค่ะรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์พิศาลวานิชนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าระหว่างประเทศและก็อาเซียน
ผมคิดว่าสิ่งที่อาจารย์เจิมศักดิ์ตั้งข้อสังเกตก็คนไทย ส่วนใหญ่ก็น่าจะตั้งข้อสังเกตเหมือนกันเพราะว่าจู่ๆมันก็โผล่มา ซึ่งก็ไม่ได้มีวี่แววมาก่อน ถ้าเรื่องของเขมร ก็ทราบกันอยู่แล้วเรื่องของการค้าต่างตอบแทนอันนี้คนไทยทราบกันอยู่แล้ว
อืม
แต่จู่ๆมัน MOU แร่หายากจริงๆใน MOU นี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้ระบุคำว่าแร่หายากแร่เอิร์ธนะครับ
อืม
มันระบุว่าเป็น แร่ที่สำคัญ ถ้าในสหรัฐเขาอาจจะใช้คำว่าแร่เชิงยุทธศาสตร์ นะครับเขาใช้คำว่า critical mineral ซึ่งใน critical mineral เนี่ยนะครับเป็นแร่สำคัญเนี่ยแร่เอิร์ธเนี่ยอยู่ในนั้น
อืม
นะครับ ผมเข้าใจว่าในสัก3เรื่องที่มาเลเซียเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้อยแถลงไทยกับเขมร ถ้อยแถลงเรื่องของการค้าต่างตอบแทนและก็ MOU แร่สำคัญที่เราทำกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมว่าไอศูนย์กลางเนี่ยมันอยู่ที่ ถ้อยแถลงเรื่องของการค้าต่างตอบแทน
อืม
สมมุติว่าถ้า ประเทศไทยไม่เซ็น MOU แร่หายากกับโดนัลด์ทรัมป์น่าจะมีปัญหาเรื่องของการเจรจาด้านภาษีและการค้ากับสหรัฐอเมริกา
อืม
ลองจินตนาการฉากทัศน์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นน่าจะเป็นแรงกดดันที่สหรัฐใช้จังหวะนี้ในการ บีบบังคับไทยให้เซ็น MOU เรื่องแร่หายากไปด้วยหรือแม้กระทั่งไม่เซ็น
อืม
MOU ของไทย ไม่ใช่ MOU ถ้อยแถลงของไทยกับเขมรเรื่องของชายแดน
อืม
นะครับก็จะมีผลต่อการเจรจาเรื่องของการค้าไปด้วย ถามว่าหัวข้อในการพูดคุยเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าเราตั้งหัวข้อในการพูดคุยว่าแร่หายากโดนัลด์ทรัมป์ได้สหรัฐได้และไทยล่ะผมคิดว่านี่คือการตอบโจทย์
ค่ะ อืม
สำหรับสหรัฐอเมริกาเต็มๆใน หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เซ็น MOU และก็กรอบความร่วมมือเรื่องแร่หายากไปกับ4ประเทศครับ
โทษผมฟังอาจารย์ เหมือนกับว่าโดนัลด์ทรัมป์หรือสหรัฐอเมริกา มัดรวมสามเรื่องเข้าด้วยกัน ในการที่มาครั้งนี้ ถ้า เรื่องแร่หายากหรือเรื่องแร่พิเศษอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้บรรจุอยู่ในนั้นเนี่ย อาจจะไม่ครบตามที่สหรัฐอเมริกาต้องการ
ใช่ครับ แร่หายากเนี่ยเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ผมสามารถอาจารย์ครับผมสามารถใช้คำว่าสงครามแร่หายากซึ่ง ขณะนี้สหรัฐ เสียเปรียบประเทศจีน สงครามทางเศรษฐกิจขณะนี้ถ้า รวมๆกันก็เราพูดสงครามการค้าแต่ให้มันชัดเป็นสงครามชิปสงครามเซมิคอนดักเตอร์ อันนั้นก็สหรัฐก็ นำจีนหน่อย แต่ถ้าเป็นเรื่องแร่หายากเนี่ยสหรัฐตามจีน หลายเท่าตัว เพราะจีนนี่มีทั้ง แร่สำรองมากที่สุดในโลก 40% ของแร่สำรองของโลกอยู่ที่ประเทศจีนสหรัฐมีเพียง ไม่ถึง 2% ของแร่สำรองแร่หายาก และจีนก็เป็นผู้ผลิตมากที่สุด 70% ขณะนี้ เพราะนั้นสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เสียเปรียบเรื่องนี้มากเพราะอะไรครับเพราะว่าแร่หายากพวกนี้ มันเป็นต้นทางของอุตสาหกรรมแห่งอนาคต มันเป็นต้นทางในการที่จะไปทำวัตถุดิบไปในอุตสาหกรรม รถยนต์ไฟฟ้า รถ EV ชิป นะเครื่องมือทางการแพทย์
ยุทธภัณฑ์ด้วย
อุปกรณ์อวกาศ อาวุธ ในเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยต้องใช้แร่พวกนี้เป็นส่วนสำคัญ เพราะฉะนั้นการขึ้นเจ้าโลกได้ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้เนี่ยนะครับสหรัฐไม่ต้องการให้จีนเป็นแบบนั้นซึ่งจีนมีข้อได้เปรียบเหล่านี้ สหรัฐจึงใช้โอกาสนี้ในการหา พรรคพวกที่เป็นพันธมิตรของเขา ทั้งโดยตรงและก็บีบคั้นไปด้วยเพื่อจะสร้างวงโซ่การผลิตของอุตสาหกรรมแร่หายากใหม่
ผมเข้าใจ
เราจะ
ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมครับที่อาจารย์พูด
ครับ
จีนเป็นผู้ผลิตและส่งออกรายใหญ่ที่สุดแต่จีนเนี่ยระมัดระวังในการที่จะส่งไปให้สหรัฐอเมริกา ประเด็นที่สองสหรัฐอเมริกาก็มีแร่หายากจำนวนมาก ประเทศไทยอาจจะมีแร่หายากอยู่แต่ว่าลำดับที่สี่ลำดับที่ห้าหรืออะไรทำนองนั้น คำถามก็คือว่า
ครับอาจารย์
จีนเนี่ยลดการผลิตของตัวเองในทางเหนือลง แล้วก็ ไปดำเนินการผลิตในพม่า เพื่อที่จะหาแร่หายาก สะท้อนหรือเปล่าครับว่าไอ้การ ขุดแร่หายากในการขุดเหมืองที่ต้องใช้ไซยาไนด์ และใช้สารเคมี มันทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมมาก จีนเลยลดลง ขณะเดียวกันอเมริกาบ้านตัวเองมีตั้งเยอะแยะ แต่พยายามไปทำบ้านคนอื่น ก็ด้วยเหตุผลเดียวกัน ถ้าผมมองในแง่ร้ายเนี่ยจะร้ายมากไปไหมครับ
ถูกต้องที่อาจารย์พูดถึงว่าจีนก็ไปทำใน อุตสาหกรรมเหมืองในพม่า สหรัฐก็พยายามที่จะหาพันธมิตรในการไปทำ เหมืองและก็แร่หายากในประเทศในพันธมิตรต่างๆผม
อืม
มองว่า ภาพที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังวาดขณะนี้เนี่ยเพื่อต้องการที่จะ ปกป้องอุตสาหกรรม แร่หายากในพันธมิตรของเขา โดยแบ่งเป็น สามท่อนในอุตสาหกรรมก็คือต้นน้ำ กลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ ก็จะไปเซ็น MOU กับประเทศต่างๆที่เป็นพันธมิตรของเขา หนึ่งในนั้นก็เป็นประเทศไทยด้วยคราวนี้ประเทศไทยเนี่ย จะได้อะไรจากการเซ็นอันนี้ ใน ผมคิดว่าในแง่เศรษฐกิจเนี่ยเชิงพาณิชย์เนี่ยผมว่าเรายังไม่พร้อมในแร่หายากนะครับ
อืม
เพราะนั้นในเชิงมูลค่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ ในปัจจุบันแต่ในแง่ของทางวิชาการเนี่ย น่าจะได้ในการสำรวจ แร่หายาก ซึ่งการวางตำแหน่งของพันธมิตรของสหรัฐที่วางเรื่องนี้ไว้เนี่ยนะครับ เขาก็จะวางตำแหน่งผมคิดว่าประเทศไทยน่าจะถูกวางตำแหน่งให้เป็นต้นน้ำก็คือเป็นแหล่งวัตถุดิบเท่านั้นเองเพราะเรากลางน้ำก็คือการแปรรูปนะครับปลายน้ำเราอาจจะมีอุตสาหกรรมบ้างแต่หลักๆก็น่าจะเป็นต้นน้ำซึ่งสหรัฐก็จะเข้ามา สำรวจ นะครับ ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยอาจารย์ครับคุณสมจิตครับ ในประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเรามีแร่หายากเนี่ยอยู่เท่าไหร่
มากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
ใช่ครับที่อาจารย์หรือคุณสมจิตรายงานไม่แน่ใจที่5ที่6เนี่ย
อืม
มันเป็นตัวเลขของสหรัฐอเมริกามันเป็นตัวเลขของสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริกาซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงมหาดไทย
อืม
แล้วตัวเลขที่ผมอยากจะแชร์ว่าเราบอกว่าเราเป็นอันดับ5อันดับ6ก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องน่าแปลกว่า ประเทศไทยมีสำรองแร่ จากตัวเลขของสหรัฐอเมริกานะครับสำรองแร่ประมาณสัก 45,000 ตัน แต่เราสามารถผลิตแร่ได้ต่อปีเนี่ย 7,000 ตัน
อืม
อันนี้มันเรื่องแปลกนะครับเพราะนั้นเราอย่าไปดีอก ดีใจว่าโอ๊ยเรามีผลิตแร่เยอะจริงๆเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็
อืม
reproduct ผลิต ใหม่แล้วก็ส่งไปขายต่างประเทศ
อืม
น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าเพราะปัจจุบันตัวเลขทางการไทยเนี่ยยังไม่มีเลย
ปีสุดท้าย การที่เซ็น MOU แสดงว่ากระทรวงการต่างประเทศกระทรวงอุตสาหกรรม และฝ่ายกฎหมายของไทย ได้ดูแลกันเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ไม่เคยแพร่งพรายมาให้ใครได้รู้เลย อยู่ดีๆก็โผล่มา
27ที่ลงนาม
27 ที่ลงนาม
ค่ะ
เรามารู้กันวันนั้น ซึ่งมันก็เลยทำให้คนเนี่ยอดจะคิดมากไม่ได้ว่ามันทำไมต้องปกปิดขนาดนี้ มันคล้ายๆกับสมัยคุณทักษิณ ไปทำ FTA กับจีน แล้วไม่มีใครรู้อะไรเลย อยู่ดีๆพอทำ FTA เสร็จแล้วจึงมาบอกประเทศไทยก็แตกตื่นกัน มันตกลงคุณอนุทินก็ทำสไตล์เดียวกับคุณทักษิณหรือเปล่า ถ้ามองอย่างนี้อาจารย์จะว่าไงครับ
ผมก็เห็นด้วยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลพลาด ควรจะบอกคนไทย ทุกภาคส่วนว่า ประเทศไทยเนี่ยจะไปทำ MOU เรื่องแร่หายากให้ชัดเจน ถ้าเปรียบเทียบกับการประโคมข่าวว่า โครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยออกมาเยอะเหลือเกิน
อืม อืม
เรื่องนี้เนี่ยทุกคนช็อกไปหมดเลย นะครับมันอาจจะเป็นMOU ที่ในระบุอยู่แล้วว่าไม่มีผลทางกฎหมายนะครับค่อนข้างชัดแต่ว่าผมคิดว่าในนั้นก็บอกว่าสามารถยกเลิกได้นะครับอาจารย์
ครับ
แต่ผมคิดว่าถ้าเราไปยกเลิกเนี่ยผลที่ตามมาเนี่ยเราไปยกเลิกกับประเทศไหนล่ะเราไปยกเลิกกับสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาจะเล่นต่อหรือเปล่าอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยในวันที่26ที่ลงนามใน MOU นี้เนี่ยนะครับ เขาทำกับสองประเทศก็คือไทยกับมาเลเซีย เหมือนกันเลย ชื่อเหมือนกันเลยเพียงแต่เป็นเปลี่ยนเป็นชื่อไทยเป็นมาเลเซียเท่านั้นเองเหมือนกันเลย สิ่งที่นอกเหนือจากที่ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์พูดถึงว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกก่อน อันนี้ผมเห็นด้วยสิ่งที่อยู่ใน MOU ที่ผมคิดว่ามีความแตกต่างระหว่าง MOU ไทยกับสหรัฐกับ MOU ไทย กับมาเลเซียก็คือว่า สหรัฐเนี่ย สามารถที่จะเป็นผู้ลงทุน รายแรก ระบุไว้ชัดเลย แต่ของมาเลเซียเนี่ยระบุไว้ชัดว่า ไม่สามารถ กำกับไม่ให้ไปส่งไปสหรัฐได้อันนั้นก็แน่นอนที่สุดมันก็เข้าทางสหรัฐอยู่แล้วแต่ก็ระบุว่า มาเลเซียสามารถที่จะหาประเทศอื่นๆหรือ partner อื่นๆเข้ามาทำการธุรกิจของแร่หายากได้คือก็เปิดพูดง่ายๆก็เปิด
อืม
แต่ของเรา MOU ของเราเนี่ยมันไปล็อกไว้
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีความแตกต่างกัน ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเหมือนกันเลย
อืม
สำรวจแปรรูปทำเหมืองรีไซเคิลนะครับถ่ายทอดเทคโนโลยีเหมือนกันแต่มันมีความแตกต่างกันตรงนี้แหละครับ
อืม
ผมขออนุญาตแทรกอาจารย์นิดหนึ่ง
ประเทศไทยนอกจากว่าไม่เปิดให้ประเทศไทยได้รู้แล้วก็มีจุดอ่อนเมื่อเทียบกับของมาเลเซียด้วย
ของไทยเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 5-6 ประเด็นที่สำคัญถ้าไปอ่านแล้วค่อยๆจับประเด็น ประเด็นที่หนึ่งคือเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูล ระหว่างไทย กับสหรัฐอเมริกาในเรื่องแร่หายาก ซึ่งการแลกเปลี่ยนข้อมูลเราก็ฟังดูก็โอเคไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
ประการที่สอง สหรัฐอเมริกาจะช่วยสำรวจอันนี้เริ่มเข้ามาแล้ว เข้ามา ช่วยในการสำรวจหาแร่หายาก และประการที่สามก็คือว่าเมื่อสำรวจแล้ว ไทยจะต้องให้โอกาสลงทุน กับสหรัฐก่อนคนอื่น และถ้าจะอนุมัติโครงการกับใครก็ต้องบอกสหรัฐอเมริกาด้วย
ใช่
โอ้
ใช่
อันนี้มันกลายเป็น มันเข้ามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของด้วยแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้พลาด อันนี้พลาดอันนี้พลาดครับอาจารย์ผมว่าอันนี้พลาด
และอันถัดไปก็คือว่า ถ้าเราไปตกลงกับสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ยเราจะต้องปรับกฎหมายที่กีดขวางทั้งระเบียบทั้งกฎเกณฑ์โดยรวดเร็วด้วย อันนี้เราจะต้องไปแก้กฎหมายภายในเรานะครับหรือระเบียบหรือกฎเกณฑ์ที่ไปกีดขวาง ในการลงทุนของสหรัฐอเมริกา และขณะเดียวกันต้องปกป้องตลาด และก็ขายในราคาที่เป็นธรรม ผมลองจับคร่าวๆอย่างนี้เนี่ย อาจารย์จะคิดว่าเราได้หรือเราเสียไงครับ
ผมคิดว่าถูกผูกขาด
อืม
ก็น่าจะเสีย ผมคิดว่าในแง่ของการ คือในแง่มันผมแชร์อาจารย์และคุณสมจิตเราแบ่งเป็น3ส่วนก็คือต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ปัจจุบันเนี่ยคนบริษัทไทย คือเรายังไม่มีการสำรวจว่าเรามีแร่หายากเนี่ยเท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสถิติของแร่อื่นๆเนี่ยเรามีนะครับ แต่แร่หายากเนี่ยเราไม่มีการสำรวจชัด และปัจจุบันเนี่ยมันก็มีบริษัทไทย และ ของญี่ปุ่นก็เข้ามาร่วมสำรวจกับประเทศไทยขณะนี้แต่ว่าตัวเลขมันยังไม่ออกมา เพราะนั้นถ้าเป็นกรณีแบบนี้ก็เท่ากับว่า เราก็ให้สิทธิ์ขาดของสหรัฐอเมริกาเข้ามาสำรวจ สหรัฐอเมริกาก็จะรู้หมดว่าในทุกจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยมีแร่หายากอะไรบ้าง และสามารถจะเอามาลงทุนและเขาก็เป็นเจ้าแรกได้ในการเข้าไปลงทุน อันที่หนึ่งในแง่ของการสำรวจ ถ้าในมองเรามองในแง่ดีก็อาจจะเป็นประโยชน์กับหน่วยงานราชการ ที่สามารถรู้ได้วิธีการสำรวจหรือเทคโนโลยีที่สหรัฐใช้ในการสำรวจว่ามีแร่ที่ไหนบ้างอย่างไรจากการที่เราไม่มีข้อมูลเลยก็อาจจะเป็นประโยชน์ในระดับมหาลัยในระดับหลักสูตรที่เรียนเรื่องธรณีวิทยาก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้ แต่ในแง่การลงทุนผมคิดว่าเป็นการผูกขาดว่าให้สหรัฐเข้ามาลงทุนในแง่ของอุตสาหกรรมแร่หายากมากเกินไปตาม MOU นะครับสำหรับผมอาจารย์ครับคุณสมจิตผมคิดว่า เรื่องนี้เนี่ยมีผลทางการเมืองระหว่างประเทศจีนจะมองเรื่องนี้อย่างไร
อืม
ซึ่ง มาเลเซียเขาก็ MOU กับสหรัฐอเมริกา เอาแล้วไม่พอใจมาเลเซียไหมล่ะมาเลเซียก็บอกชัดเจนนะครับว่าขณะนี้นี่จีนกำลังร่วมสำรวจและทำอุตสาหกรรมแร่หายากกับมาเลเซียด้วย มาเลเซียก็ไม่ปิดคือก็เปิดทั้งสหรัฐแล้วก็เปิดทั้งจีน ออสเตรเลียด้วยมีบริษัทไลนัสของ ออสเตรเลียมาทำธุรกิจอุตสาหกรรมเหมืองแร่หายากในมาเลเซียที่รัฐปะหัง เพราะนั้นผมคิดว่าประเทศไทยควรจะเปิดให้ประเทศจีนด้วยเพราะว่าไทยก็พึ่งตลาดจีนเยอะ และไทยก็พึ่งตลาดสหรัฐอเมริกาเยอะไม่ควรจะผูกขาดกับประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างเดียว
คือมันมีคำชี้แจงจากทางกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าจริงๆแล้วที่ยังไม่มีการลงนาม MOU อะไรกับทางจีนก็เพราะจีนยังไม่เคยติดต่อมาคำถามก็คือว่าวันนี้คุณไปลงนามกับสหรัฐแล้วไปบอกด้วยว่าสหรัฐคือ first อะคือมาอันดับแรกเลยคำถามคือแล้วจีนเขาจะมาลงนามได้ไงคะอาจารย์คะ
จีนไม่พอใจแน่นอนครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น รัฐบาลไทยควรจะแก้ลำในการที่จะต้องคุยกับจีนเรื่องนี้ด้วยจีนเขาเก่งจีนเขาเนี่ยไม่ต้องทำแบบสหรัฐอเมริกาที่จะต้องไปหาพันธมิตรในอุตสาหกรรมแร่หายากต้องไปดีลต้องไปเซ็น MOU กับญี่ปุ่นต้องไปเซ็น MOU กับออสเตรเลียจีนนี่เขาครบวงจรเลยในอุตสาหกรรมแร่หายากจีนเขามีต้นน้ำจีนเขามีโรงถลุงเหล็กที่เก่งและมีเทคโนโลยีและก็มีอุตสาหกรรมปลายน้ำไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ EV อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อวกาศเครื่องมือทางการแพทย์เขามีครบ เพราะนั้นการที่เราไป เชื้อเชิญจีนเข้ามาหรือร่วมมือกับประเทศจีนในการทำเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมาก
ได้ฟัง รัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณธนกรสิ่งที่เราได้ไปทำ MOU สหรัฐอเมริกาเนี่ยเราได้ประโยชน์อย่างมหาศาลเขาบอกประการที่หนึ่งเนี่ย เราได้ประโยชน์ในการที่ได้สหรัฐอเมริกามาช่วยศึกษา และมาช่วยการพัฒนาแร่หายากในประเทศไทย นี่ผมพูดโดยสรุปที่ท่านพูด ประการที่สอง MOU เลิกได้ ถ้าเราคิดว่าต่อไปไม่ดีเราก็เลิก แต่ว่าไม่ได้พูดว่า ขนาด MOU กับกัมพูชาเนี่ย เรายังไม่ค่อยกล้าจะเลิกเลย แต่ไป MOU กับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราจะกล้าหรือเปล่า
ใช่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 
อันนี้ผม อดคิดไม่ได้ตอนที่ฟังนะครับ ประการที่สาม คุณธนกรบอกว่า ไทยเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องแร่หายากและพอที่เราเคยพบเนี่ยมันมีความเข้มข้นค่อนข้างต่ำ เพราะฉะนั้น เราก็ควรจะได้มาจาก ความรู้ความสามารถของสหรัฐอเมริกา แล้วมาเนี่ยในที่สุดแล้วประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของซิมิคอนดักเตอร์ หรือเป็นศูนย์กลางของแบตเตอรี่ด้วยโอ้ อันนี้ไปขนาดหนักเลย ทำให้ผมนั่งคิดประเด็นนี้นะครับอาจารย์ว่า
ครับ
เราจะเป็นศูนย์กลางเพราะว่าเราไปขุด อย่างที่อาจารย์พูดต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ผมคิดว่าที่สหรัฐอเมริกาต้องการเนี่ยต้นน้ำอย่างที่อาจารย์พูด ต้นน้ำคืออะไรครับ มาขุดแร่ ไอกระบวนการขุดเนี่ยมันเป็นระบบเปิดมันไม่ใช่ระบบปิดด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะต้องใช้น้ำมันจะต้องใช้ไซยาไนด์ใช้สารเคมี และเราก็มีปัญหาในแม่น้ำ ภาคเหนือที่เขาไปทำในประเทศพม่า ในพม่าแล้วก็น้ำไหลลงมาการเกษตรเสียหาย ตอนนี้เราก็ยังมีปัญหาอยู่
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะเป็นศูนย์กลางเซมิคอนดักเตอร์กับศูนย์กลางแบตเตอรี่ของโลกเนี่ยโอ้ ผมว่าอันนี้คุยมากไปหรือเปล่าอาจารย์
คุยมากไปครับเรา คำว่าศูนย์กลางของแบตเตอรี่ ของอาเซียนหรือของโลกเนี่ย ศูนย์กลางเนี่ยนะครับในอาเซียนมันอยู่ที่อินโดนีเซีย
อืม
มันอยู่ที่เวียดนามพวกนี้มีแร่หายากแล้วก็แร่ทั่วๆไปเยอะกว่าประเทศไทยถ้าจะเป็นศูนย์กลางเนี่ยเขาก็ดูทั้งวัตถุดิบก่อนรวมทั้งมาเลเซียด้วย แล้วก็คำว่าศูนย์กลางของการที่จะเป็นแบตเตอรี่ศูนย์กลางของรถยนต์ EV ศูนย์กลางของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย มันเป็นบริษัทต่างชาติที่มาลงทุนทั้งสิ้นมันไม่ได้เป็นเกิดจากบริษัทไทย มันก็จะเป็นศูนย์กลางในการส่งออกเท่านั้นเองถ้าจะเป็นได้นะครับ ในแง่ของสิ่งแวดล้อมผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก รัฐบาลสหรัฐก็มาสมมุติว่าเจอแล้วก็ขุด มันก็ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีกับสิ่งแวดล้อมไว้ในประเทศไทยเราก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่จะเป็นขยะและก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนไทยและภาคเกษตรไทยและชีวิตของคนทั่วๆไป ซึ่งรัฐบาลไทยเรื่องนี้ต้องไปทำให้ดี ไม่เหมือนกรณีที่ขณะที่เรามีปัญหาในภาคเหนือที่อาจารย์พูดถึงที่ทำในเหมืองของในรัฐฉานแล้วก็ไหลมาตามลำน้ำนะครับแล้วก็เราได้รับผลกระทบไม่อยากให้เป็นแบบนั้น สิ่งที่กระทรวงอุตสาหกรรมพูดเนี่ยผมว่ามองในแง่ของภาพบวกเกินไป จาก MOU นี้เนี่ยควรจะมาเรื่องของกฎระเบียบกติกาที่ประเทศไทยไม่เสียเปรียบ สหรัฐอเมริกาในแร่หายาก ถามว่าเราจะเป็นศูนย์กลาง ในการทำเรื่องอุตสาหกรรมแร่หายากเนี่ยเราไม่มีเทคโนโลยีหรือเราไม่มีนวัตกรรมหรือเราไม่มีความรู้เลยหรือเรามีเหมืองทองคำเรามีเหมืองโปแทสเรามีเหมืองเราทำอุตสาหกรรมที่เราทำอุตสาหกรรมแร่ ที่ไปอุตสาหกรรมเก่าๆอ่ะ อาจารย์
ครับ
อุตสาหกรรมก่อสร้าง
ครับ
อุตสาหกรรมปูนซีเมนต์
อืม
อุตสาหกรรมเซรามิกเราไม่ได้มีนโยบายที่จะเป็นอุตสาหกรรมสมัยใหม่ไงในการทำเพราะอุตสาหกรรมสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นพึ่งต่างชาติมันเป็น FDI จากต่างชาติทั้งสิ้นถ้ารัฐบาลที่ผ่านมารัฐบาลไหนๆก็แล้วแต่บอกว่าจะมีนโยบายในการขุดแร่หายากเพื่อจะตอบโจทย์ของ อุตสาหกรรมสมัยใหม่เราก็ไม่จำเป็นต้องพึ่ง สหรัฐอเมริกาที่จะมาใช้ประโยชน์จากประเทศไทยในการขุดแร่ หายากนะครับซึ่งทำให้วันนี้ สิ่งที่เราทำเราก็มีศักยภาพในเหมืองแร่ที่เราทำอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นอุตสาหกรรม เดิมๆที่ผมพูด อุตสาหกรรม สังกะสีอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์อุตสาหกรรมเหล็กนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทใหม่ประเทศไทยในการทำอุตสาหกรรมแร่หายากเพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรมของ อนาคตอุตสาหกรรมสมัยใหม่ แต่โดยรวมผมมองอย่างนี้ว่าผมมองว่า ศักยภาพของไทยภายใต้ MOU เนี้ย เราได้เฉพาะเป็นต้นน้ำของเขา
อืม
เพราะเหมืองแร่ที่เป็นแร่หายากเราไม่มี
ครับ
สหรัฐจะต้องมาลงทุนมากมายมหาศาลในการทำเหมืองแร่เนี่ยเขาจะยอมหรือไม่
อืม
ในผมยกตัวอย่างกรณีของ กรอบความร่วมมือของญี่ปุ่นซึ่งเซ็นกันวันนี้ในแร่หายากเหมือนกันนะครับอันนั้นเขาตั้งกองทุนเพื่อจะมาใส่เงินของสหรัฐอเมริกาและของญี่ปุ่นเข้าด้วยกันเพื่อจะตั้งกองทุนในการทำ อุตสาหกรรมแร่หายาก ส่วนหนึ่งก็เพื่อปกป้องห่วงโซ่การผลิต ของพันธมิตรของสหรัฐไปในตัวเขาใส่เงินมาผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเรามา ของประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลสหรัฐสามารถกล้าใส่เงินเข้ามาในประเทศไทย หรือไม่นะครับ
ก่อนหน้านี้อาจารย์บอกว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยน่าจะเอาเรื่องของภาษีมากดดันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องยอมตามแต่ว่าในส่วนของรัฐบาลชุดที่แล้วนะคะก็คือทางคุณพิชัย
ใช่ ใช่
ชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เป็นหัวหน้าทีมคราวที่แล้วเนี่ยเขายืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เคยอยู่บนโต๊ะเจรจาเลยในรัฐบาลชุดที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยมาโผล่ในรัฐบาลนี้ และถ้าเราไปดูก่อนหน้านี้คุณอนุทินนะคะเขาก็มีพูดว่า เขายังหวังว่าทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมีการลดภาษีเพิ่มเป็นไปได้ไหมคะว่ารัฐบาลชุดนี้ได้มีดีลบางอย่างกับทางสหรัฐเพื่อที่จะขอลดภาษีเพิ่มอีกไม่อย่างนั้นมองไม่เห็นเลยค่ะว่าเรามาทำตรงนี้เพิ่มแล้วเราได้อะไร
ผมคิดว่าเป็นการเอาใจสหรัฐอเมริกา
อืม
โดยเอาเรื่องแร่หายากมาเป็นประเด็นในการทำ MOU นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีซึ่งเราทราบมาอยู่ไม่มีในรัฐบาลชุดที่แล้ว ถ้าเพื่ออะไรเพื่อทำให้การ เนี่ยมันง่ายขึ้น แล้วก็สองก็คือเป็นการตอบโจทย์ในสิ่งที่สหรัฐต้องการขณะนี้แล้วก็น่าจะเป็นวิกฤตของเขาอะ เรื่องแร่หายาก นะครับเพราะว่าเขาสู้จีนไม่ได้แล้วก็จีนไม่ได้ไม่ให้ส่งออกไปสหรัฐนะครับ แต่จีนควบคุมการส่งออกไปสหรัฐอเมริกา เพราะนั้นการที่จะส่งออกได้แต่ต้องขออนุญาตจากรัฐบาลจีนและรัฐบาลจีนจะพิจารณาควบคุมว่าคุณส่งไปในอุตสาหกรรมไหนซึ่งอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยีทั้งหมดทันสมัยทั้งหมดเนี่ยมันกำลังแข่งกันระหว่างสหรัฐอเมริกา และประเทศจีน
ครับ
ขณะนี้เนี่ยจีนควบคุมไป12รายการ เดิมเนี่ย7เพิ่มมาอีก5เป็น12นะครับเหตุผลของการควบคุมเพิ่มขึ้นเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ขู่มาอีกขึ้นภาษี 100% จีนเลยออกเรื่องการควบคุม ประเด็นที่คุณสมจิตบอกว่าเพื่อจะไปต่อรองภาษีของสหรัฐอเมริกาที่ภาษีตอบโต้ ไม่มีทางที่จะลดภาษีได้
อืม
ผมฟันธงได้เลยเพราะว่าในถ้อยแถลง Joint Declaration เนี่ยนะครับเรื่อง การค้าต่างตอบแทนระหว่างไทยสหรัฐ พูดชัดเจนระบุชัด ไทยส่งสินค้าไปสหรัฐอเมริกาจะต้องเสียภาษี 19%
อืม
เพราะนั้นไม่มีทางที่จะลดได้ต้องบอกว่าการเจรจาทางการค้าไทยสหรัฐยังไม่จบ ไอ้ที่ 19% โดยรวมเนี่ยจบแล้ว
ครับ
ต้องเสีย 19% ญี่ปุ่น 15% นะครับมันมีช่องอยู่ว่าได้ 0% ในภาคผนวกในรายสินค้าซึ่งขึ้นอยู่กับการเจรจา สิ่งที่ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์พูดก็เป็นไปได้เพื่อจะทำให้การเจรจาในบางรายการนี่นะครับ น่าจะได้ภาษีศูนย์จากการที่เราไปเอาใจสหรัฐโดยการที่ไม่ขัดขืนไปทำ MOU ไปตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ เศรษฐกิจของเขาหนึ่งในยุทธศาสตร์เศรษฐกิจของเขาก็คือการมีแร่หายากนี่แหละครับเป็นไปได้ครับอาจารย์
มันคุ้มไหมคะอาจารย์คะ
ตอนนี้ยังไม่มีตัวเลขว่าคุ้มไม่คุ้มในการที่จะไปเซ็น MOU เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแร่หายากของเรามันมีเท่าไหร่และมูลค่า มันเท่าไหร่แต่ถ้าเราพูดว่าคุ้มไม่คุ้ม ขณะนี้เนี่ยใน ถ้อยแถลงของภาษีของการค้าต่างตอบแทนก็ระบุชัดเจนว่าเราต้องซื้อสินค้าจากสหรัฐเป็นไทยประมาณสักกลมๆนะครับอาจารย์ 900,000 ล้านบาท 1. สินค้าเกษตร 2. LNG 3. Boeing 80 ลำรวมแล้วประมาณสัก 900,000 ล้านบาทว่าอันเนี้ย ต้องซื้อของเขาแต่สหรัฐในถ้อยแถลงนี้สหรัฐไม่ได้ระบุนะครับว่าสหรัฐต้องซื้อจากไทยเท่าไหร่ ในถ้อยแถลงนี้ไม่แน่ ซึ่งก็ ไม่ได้ที่แปลกเพราะว่าการเจรจาการค้าไทยสหรัฐครั้งนี้เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเสียเปรียบเพราะนั้นแล้วเขาก็ต้องการที่จะลดดุลการค้ากับประเทศไทยเพราะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องไทยจะต้องซื้อสินค้าของเขามากขึ้น